สวัสดีครับ โอ้วันนี้ผมมีอย่างกินฝนฝนตก ลาบจิ้นนะวันนี้นะ นะครับ งานตุยป้ากินนะ ห่างหายไปเหมือนละ นะครับ วันนี้ลาบจิ้น กำลังเก็บผักวันนี้ ลาบจิ้นรอเจ้าหมูให้หน่อย นะครับ มีให้น้อยเนาะ <laughs> จิ้นเนี่ยกิโลเนาะ นะครับ ลาบ ซอยครับซอยตินน้อยๆครับเดี๋ยวเวลาลาบมันจะได้ ละเอียดเว้ยเนาะลาบแหลวเว้ยครับ หลังจากที่เตรียมแล้วก็เก็บจีนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ แกะเลือดเทเข้าไปเลยครับแช่ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ จัดการ ลงมือลาบครับ เสร็จแล้ว ก็ลงมือลาบเลยครับ โอ้ ลาบแล้วแล้วครับ ฟังพอครับฟังพอเสียงลาบครับ แน่นเลยนะครับแน่นต้องๆเลยนะครับ วันนี้นานตุ๋ยปากิ๋นจะ ลาบจิ้นควายสู่หมู่เฮานะครับ เอาละครับได้ตีแล้วครับ ลาบแหลวเรียกแล้ว เก็บไปก่อนครับเดี๋ยวมาซอยครัวไหนต่อเครื่องไหนต่อนะครับ เอาละครับซอยเครื่องในเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องในของเขาก็ ลวกนะครับลวกแล้วครับมีดีนะครับมีดีมีเพี้ยนะครับ นะครับลาบเรียบร้อยแล้วครับออกมาเป็นเจอีแล้วครับ เครื่องปรุงก็มีนะครับมาแควนพริกป่นเกลือผงชูรสนะครับ นี่ครับนี่จีนเอาลาบเรียบร้อยแล้วครับ นี่ผักป้อมใบหอมนะครับผักไผ่ อันนี้ก็มีเครื่องในนะครับเครื่องในเรียบร้อยเครื่องในมีเพี้ยหัวดีพร้อมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ขั้นตอนเรียบร้อยแล้วก็ เอาก็จะได้ลงมือกลนแล้วครับ คนแล้วครับ คนไปเรื่อยๆก่อนครับ ใส่เพี้ยลงไปแล้วกี้แล้วครับ อันนี้พริกป่นลงไปครับ ใส่พริกป่นลงไป บ่เผ็ดบ่ล้ำนะครับ เอาละครับใส่เกลือน้อยนะครับมะแขวนนะครับ ใส่มะแขวนลงไปนะครับ มะแขวนใส่นักหอมนักนะครับ เนี่ยครับ ใส่ลงไปแล้วครับเกลือครับ ชูรสเกลือนะครับใส่ลงไปเลยแล้วก็คนครับกำนี่ โอ้บ่เผ็ดใส่พริกลงไปแหมครับ ลาบขมขมเผ็ดเผ็ดมันหนึ่งจะล้ำนะครับ เอาละครับคนไปเรื่อยๆครับ เอาละครับหลังจากที่คนพริกคนเกลือเข้ากันแล้วก็ใส่เครื่องในลงไปเลยครับ เครื่องในที่เราซอยไว้ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ เพี้ยนี่ไว้ก่อนนะครับเนาะเพี้ยวันนี้ได้หลาย บอดีใส่เพี้ยหัวดีไปนักแล้วครับ คนแล้วครับตอนนี้ เครื่องในเขาใส่กะก้นนะครับมันเข้ากันแล้วครับ เสร็จแล้วละใส่ผักป้อมใบหอมผักไผ่ลงไปเลยครับ ใส่ผักอันดับสุดท้ายใส่ผักแล้วก็คนแล้วครับคำนี้ อ้าวโต ขมค่อยนะครับเผ็ดกับเผ็ดขมกับขมนะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ อี พี นี้ก็ลาตัวอีก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วตักใส่จานเลยครับเสิร์ฟลงจานพร้อมกินกันเลยครับ วันนี้คนจิมก็คือ แม่ย่านะครับ แม่อุ้ยนะครับ วันนี้แม่อุ้ยจะมาจิ้มลาบ โอดหลับนะครับ โปรดติดตามข้างหน้าต่อไปนะครับ ว่าหนานตุ๋ยจะพาไปกินหยังนะครับผม บ๊ายบาย